อริยสัจ 4นะกรณีทุกขอริยสัจ EP 1อันนี้ก็จะมาลงลึกนะใน อริยสัจ 4มาเอาแรกก่อนคือทุกขอริยสัจก่อนนะซึ่งคำว่าทุกข์เนี่ยมันมีอยู่หลายบริบทมากนะอันนี้เนี่ยเป็นกรณีของทุกขอริยสัจในอริยสัจนะ ซึ่งก็จะมาวางปริยัติไว้ให้ พอที่เป็นแนวทางไว้ก่อนก็คือ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเดวะดุขะโดมนัส สุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโกดุโขปิเยหิวิปโยโกดุโข ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาดานคันธาดุขานะอันนี้คือตัว ปริยัติที่อยู่ในบทบัญญัติในบาลี ซึ่งก็จะมาเล่าใน EP ของทุกข์นี่แหละ คราวนี้เนี่ย ในมุมมองของอริยสัจในภาคปฏิบัติเนี่ยมันจะไอ้ที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาคปริยัตินะ ตัวที่เป็นภาคปฏิบัตินี่ก็คือว่า ชาติปิทุกขาเนี่ยซึ่งถ้าแปลก็แปลว่าไอ้เกิดเป็นทุกข์นะชราปิทุกขาก็ แก่เป็นทุกข์อย่างนี้นะ มรณะปิทุกขังคือตายเป็นทุกข์เนี่ย คราวนี้มันก็ต้องอยู่ในบริบทเดียวกันก็คืออยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งไอ้ทุกขังอนัตตาตัวนี้เนี่ยมันเป็น คำว่าทุกข์เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าการทนอยู่ไม่ได้ มันเป็นความบีบคั้นที่มันเกิดขึ้นมามันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วการตั้งอยู่เนี่ย ก็คือการชราคือเกิดขึ้นมาเป็นชาติปิทุกขาทำไมเกิดถึงเป็นทุกข์ ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย คือการเกิด ถ้าหากว่าเป็นการเกิดแบบทั่วๆไปนะที่เป็นการเกิดไม่ใช่เกิดแบบอริยสัจนะ ก็เป็นการเกิดของคนของสัตว์ของสิ่งของอะไรต่างๆนะที่เกิดขึ้นมานะ โดยเฉพาะการเกิดของคนเนี่ยซึ่ง ก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคราวนี้ ไอการเกิดตายแบบนั้นเนี่ยมันไม่ช่วยให้เราสามารถจะบรรลุธรรมได้ นะเพราะว่าจะไปรอจะทำบุญแล้วจะไปให้มัน เกิดมาใหม่ในชาติหน้าไม่รู้ว่าจะได้เกิดมาเป็นคนอีกหรือเปล่าก็อีกหลาย แสนโกฏิแสนกัปในการที่จะเกิดเป็นคนได้อีกนะ คราวนี้ก็จะเอาแบบอริยสัจนะก็คือว่าการเกิดคือชาติปีทุกขาเนี่ยมันเป็นการเกิดของความคิดนะเป็นการเกิดของจิต ซึ่งมันเกิดอยู่ตลอดเวลานะอากาลิโกมันเกิดอยู่ตลอดเวลา จิตเนี่ยมันเกิดอยู่กับมันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาอย่างหลวงพ่อเทศอยู่เนี่ยหรือว่าแสดงธรรมอยู่เนี่ยก็มันก็เกิดเนี่ยหลวงพ่อก็ปรุงไปเกิดไปปรุงไปมันเร็วมากนะจนถึง